ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVaFamily
Happy birthday to you. Happy birthday.
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับน้องเอวาและ
แอร์พอดค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเอวา
เอวารู้ไหมว่าเราเดินเข้ามาเราเห็นกล่องของขวัญเยอะแยะเลยนะ
เราจะให้แอร์พอดช่วยแกะของขวัญนะ
ได้เลยสิเอวางั้นเราไปดูกันเลย หูเอวาใครเอามาให้เนี่ย
แอร์เพนน้องของเธอไง
งั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
จริงด้วย
เครื่องเครื่องใส่อุปกรณ์
แกะเลย โอ้ย ชินนามอน
ชินนามอนเลย
นี่เราต้องเปิดเลย
เอวาชอบไหม
ชอบมากเลยดูพื้นหลังของเราซะก่อนเพราะฉันชอบชินนามอนไง
งั้นเราไปแกะกล่องต่อไปกันเล
อืม เอ้
ย
ย
หูเอ
โอ้
วาใครให้กล่องมาเนี่ย
พี่เค้ก
งั้นเรามาลองแกะกันเลย
เฮ้ย อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็น่าสิเราลองแกะต่อไป
จริงเหรอเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ลองดูข้างในสิ
ว้าว
น่ารักจังเลย
ชินนามอน ขอบคุณค่ะพี่เค้กที่ให้ชินนามอนหนูมารู้ใจหนูมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่ไว้ตรงนี้เลย
ไปดูชิ้นต่อไปเลยว้า
ชิ้นต่อไปกันเลยว้า
ว
ว
นี่กล่องของใคร
พี่โต้
งั้นเรามาแกะกันเลยนะเอวา ค่อยๆแกะนะเอวา
อ้าวเหมือนกันแต่คนละตัว
น่ารักจังเลยเอวา
ใช่ ขอบคุณพี่โต้นะคะไปชิ้นต่อไปเลยว้า
ว้าวทีนี้กล่องใหญ่กว่าเดิมอีกเอวา
ว ใช่แต่กล่องเป็นซาริโอด้วยนะเรามาเปิดดูกันว่าของใครแม่ปู
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ
โอเค ฮะเป็นกล่องสีขาว
โอ้ผ้าเช็ดตัวชินนามอน
จริงเหรอ
ใช่สิ
ลองแกะดูก่อนว่าใช่ไหม
A few moments later.
ตัวชินนามอนเหมาะกับตัวเอวาเลย
เราไป ขอบคุณค่ะแม่ปูเดี๋ยวเอาคุมเก้าอี้ไว้เลย ว้าว
โอ้ เอวา กล่องนี้เป็นอะไรเนี่ย พี่ไว้
เราแกะกันเลย
อันนี้เป็นลูกอะไรเนี่ย
เราต้องสู้ชีวิตนะแอร์พอร์ต
นั่นสิเอวา
ถึงขาดด้วยอืมว้าวคืออะไรเนี่ย
ผ้าห่มไงเอวา
จริงด้วยผ้าห่มลายชินามอนขอบคุณนะคะพี่วอยนุ่มมาก
งั้นเราไปดูชิ้นต่อไปกันไหม
เอาสิว้า
ว้าวเอวา
ว
กล่องต่อไปอะไรเนี่ย ลองอ่านสิ
พ่อตั้ม
อ๋อ รู้แล้ว งั้นเรามาแกะกันเลยไหม
โอเคสิ นี่ โอ้โห ที่ปูที่นอน นี่ สวยมาก ดูสิ มันเป็นสีเรนโบว์ด้วย
สีเรนโบว์สวยใช่ไหมเอวา
ใช่
เอวาเดี๋ยวเรามานะ
A few moments later.
เอ๊ะเมื่อไหร่แอร์พอร์ตจะมานั่งงง
เอวา มาแล้ว
อุ้ย เอ๊ะแอร์พอร์ตไปไหนนะนอนจังเลย
เอวาเรามาแล้วนะ เซอร์ไพรส์เอวา
อุ้ยคืออะไรเนี่ยกล่องใหญ่จังมาทำไม
แต่ไม่บอกนะ เอวาต้องแกะเองนะ เอวา
โอเคเรามายืนแกะกันไหม
ได้สิ
แกะเลย เฮ้ยแกะจากด้านข้างก่อนก็สนุกดีนะเนี่ย แอร์พอร์ตขอบคุณนะฉันชอบมากเลยอ่ะ
ดีใจนะเอวา
เดี๋ยววันหลังเราเอวาจะมารีวิวเออออกไปก่อนจื๊บ
งั้นเราไปดูกล่องใหญ่กันไหม
เอาสิ
ใหญ่มากเลยนะเอวา
ใช่เมื่อเช้าอ่ะแม่แม่ทุกคนให้ฉันมา
ไปดูกันเลย
หนึ่งสองสามว้าวเอ้ย
มีอะไร
โอ้โหแบงค์เทา ว้าวนี่มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหตอนเด็กก็ยังมา
อันนี้
เอวา โอ้
มีเอวามีฉันด้วย
ไหน
นี่ไง
จริงด้วย
อันนี้ก็มีด้วย
น่ารัก
น่ารักสดใส
ใส่ร่างกายแข็ง
ร่างกายแข็งแรงนะคะคนสว
คนสวย
ย ขอบ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะเอวา
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งสองสามเย้ บ๊ายบาย
วู้